ต่อไปแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่งสอง หน้า สามสิบ นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาผลคูณ ข้อที่ ห้า ค่ะ หนึ่ง เศษห้าส่วนสิบสอง คูณหนึ่ง เศษสี่ส่วนห้า วิธีทำ หนึ่ง เศษห้าส่วนสิบสอง คูณหนึ่ง เศษสี่ส่วนห้า เปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ หนึ่ง คูณสิบสอง ได้สิบสอง สิบสอง บวกห้า เป็นสิบเจ็ด ได้เป็นสิบเจ็ดส่วนสิบสอง คูณด้วย หนึ่ง คูณห้า ได้ห้า ห้า บวกสี่ เป็นเก้า ได้เป็นเศษเก้าส่วนห้า ต่อไปค่ะ นำตัวเศษมาคูณกันนะคะ สิบเจ็ด คูณเก้า และนำตัวส่วนมาคูณกันได้เป็นสิบสอง คูณห้า เก้า กับ สิบสอง ตัดทอนกันได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่สาม สาม คูณสาม ได้เก้า สาม คูณสี่ ได้สิบสอง ตัวเศษเหลือ สิบเจ็ด คูณสาม ตัวส่วนเหลือ สี่ คูณห้า สิบเจ็ด คูณสาม ได้ห้าสิบเอ็ด สี่ คูณห้า ได้ยี่สิบ ได้เป็นห้าสิบเอ็ด ส่วนยี่สิบ ซึ่งเป็นเศษเกิน เปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะคะ โดยพิจารณาว่า ยี่สิบ คูณอะไรได้ห้าสิบเอ็ด ยี่สิบ คูณสอง ได้สี่สิบ ห้าสิบเอ็ด ลบสี่สิบ เหลือ สิบเอ็ด ตัวส่วนเป็น ยี่สิบ ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ สอง เศษสิบเอ็ด ส่วนยี่สิบ ต่อไปข้อหกค่ะ สอง เศษสองส่วนเก้า คูณหนึ่ง เศษสองส่วนยี่สิบห้า วิธีทำ สอง เศษสองส่วนเก้า คูณด้วย หนึ่ง เศษสองส่วนยี่สิบห้า เท่ากับ เปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ สอง คูณเก้า ได้สิบแปด สิบแปด บวกสอง เป็นยี่สิบ ได้เป็นยี่สิบส่วนเก้า คูณด้วย หนึ่ง คูณยี่สิบห้า ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า บวกสอง เป็นยี่สิบเจ็ด ส่วนยี่สิบห้า นะคะ ต่อไปค่ะ เท่ากับ ยี่สิบ คูณยี่สิบเจ็ด ส่วน เก้า คูณยี่สิบห้า เก้า กับ ยี่สิบเจ็ด ตัดทอนได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่ เก้า เก้า คูณ หนึ่ง ได้ เก้า เก้า คูณ สาม ได้ ยี่สิบเจ็ด ต่อไป ยี่สิบ กับ ยี่สิบห้า ก็ตัดทอนได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่ ห้า ห้า คูณ สี่ ได้ ยี่สิบ ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า ตัวเศษเหลือ สี่ คูณ สาม ตัวส่วนเหลือ หนึ่ง คูณ ห้า ก็จะได้เท่ากับ สี่ คูณ สาม เป็น สิบสอง หนึ่ง คูณ ห้า เป็น ห้า ได้เป็นเศษ สิบสอง ส่วน ห้า ซึ่งเป็นเศษเกินนะคะ เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ ห้า คูณอะไรได้ สิบสอง ห้า คูณ สอง ได้ สิบ สิบสอง ลบ สิบ เหลือ สอง ได้เป็น สอง เศษ สอง ส่วน ห้า คำตอบนะคะ สอง เศษ สอง ส่วน ห้า ต่อไปข้อเจ็ดนะคะ ห้า เศษ สี่ ส่วน แปด คูณ สอง เศษ แปด ส่วน สิบเอ็ด วิธีทำ ห้า เศษ สี่ ส่วน แปด คูณ สอง เศษ แปด ส่วน สิบเอ็ด เปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ ห้า คูณ แปด ได้ สี่สิบ สี่สิบ บวก สี่ เป็น สี่สิบสี่ ส่วนด้วย แปด คูณกับ สอง คูณ สิบเอ็ด ได้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง บวก แปด เป็น สามสิบ ได้เป็น สามสิบ ส่วน สิบเอ็ด ต่อไปนะคะ นำตัวเศษมาคูณกัน สี่สิบสี่ คูณ สามสิบ ส่วนด้วยตัวส่วนนะคะ แปด คูณ สิบเอ็ด สี่สิบสี่ กับ สิบเอ็ด ตัดทอนได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คูณ หนึ่ง ได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คูณ สี่ ได้ สี่สิบสี่ ต่อไปค่ะ สี่ กับ แปด ตัดทอนได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่ สี่ สี่ คูณ หนึ่ง ได้ สี่ สี่ คูณ สอง ได้ แปด สอง กับ สามสิบ ตัดทอนกันได้นะคะ ใช้สูตรคูณแม่ สอง สอง คูณ หนึ่ง ได้ สอง สอง คูณ สิบห้า ได้ สามสิบ ตัวเศษเหลือ หนึ่ง คูณ สิบห้า ตัวส่วนเหลือ หนึ่ง คูณ หนึ่ง หนึ่ง คูณ สิบห้า ได้เท่ากับ สิบห้า หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง ตัวส่วนเป็น หนึ่ง เราจะไม่เขียนนะคะ ดังนั้นคำตอบคือ สิบห้า ต่อไปข้อแปดนะคะ สองเศษเจ็ดส่วนสิบคูณหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบแปด วิธีทำ สองเศษเจ็ดส่วนสิบ คูณหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบแปด เท่ากับ เปลี่ยนให้เป็นเศษเกินนะคะ สองคูณสิบได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดได้เป็นยี่สิบเจ็ด ส่วนสิบ คูณด้วยหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบแปด เปลี่ยนให้เป็นเศษเกิน หนึ่งคูณสิบแปดได้สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้ยี่สิบห้า ได้เป็นยี่สิบห้าส่วนสิบแปด นำตัวเศษคูณตัวเศษ เท่ากับยี่สิบเจ็ดคูณยี่สิบห้า นำตัวส่วนคูณตัวส่วน ได้เป็นสิบคูณสิบแปด สิบกับ ยี่สิบห้าตัดทอนกันได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่ห้า ห้าคูณสองได้สิบ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ต่อไปนะคะ ยี่สิบเจ็ดกับสิบแปดตัดทอนกันได้โดยใช้สูตรคูณแม่เก้า เก้าคูณสองได้สิบแปด เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด ตัวเศษเหลือสามคูณห้า ตัวส่วนเหลือสองคูณสอง ก็จะได้เท่ากับ สามคูณห้าได้สิบห้า สองคูณสองได้สี่ ได้เป็นเศษสิบห้าส่วนสี่ ซึ่งเป็นเศษเกิน เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะ สี่คูณอะไรได้สิบห้า สี่คูณสามได้สิบสอง สิบห้าลบสิบสองเหลือสาม ได้เป็นสามเศษสามส่วนสี่ ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ สามเศษสามส่วนสี่